ด้านผู้ประกอบการธุรกิจกลางคืนเขาว่าไงกันบ้างอะ
นะ
เขาก็บอกพวกกลางคืนพวกไกด์นักท่องเที่ยวจีนน่ะเขาเห็นด้วย
อืม
ว่า
อืม
ว่าถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยเพราะว่าเท่าที่พูดคุยกับ
ถ้าเอาตำรวจจีนมาเหรอ
ใช่
อืม
ใช่เพราะว่าเท่าที่เขาพูดคุยกับชาวจีนเนี่ยต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยนะว่าถ้าเดินทางมาประเทศไทยต้องระวังตัวแต่พอจากที่รัฐบาลมีนโยบายว่าเอ้ยจะนำตำรวจจีนมาทำงานร่วมกับตำรวจไทยเนี่ยมันช่วยสร้างความเชื่อมั่นความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวจีนเนื่องจากตำรวจจีนเนี่ยจะมีรายชื่อของผู้หลบหนีที่เข้ามายังประเทศไทยที่มาทำธุรกิจจีนเทาเนี่ยนะคะทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องของผู้มีอิทธิพล
อืม อืม อ่ะถ้าเราเอาตำรวจจีนเข้ามาอีกหน่อยก็ตำรวจรัสเซียเข้ามาเพราะรัสเซียก็มาเที่ยวประเทศเราเยอะตำรวจอินเดียก็ต้องเข้ามาเพราะว่าไม่งั้นก็ต้องเข้ามากันทุกประเทศเพราะคนมาเที่ยวบ้านเราเยอะ
ก็เยอะ นั่นน่ะสิเราควรหามาตรการที่
ถูกต้องมา ใช่
เราทำกันเองแล้วก็มีความปลอดภัยกันมากยิ่งขึ้นไม่ดีกว่า
ใช
เพิ่มป่ระสิทธิภาพไหมให้เขามั่นใจให้ได้น่ะ
หรอ ใช่ ใช่
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง